สวัสดีครับ เอ่อ วันนี้หลังจากที่เปลี่ยนอาชีพเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีตัวละครครับ นี่ครับ ตอนแรกเป็นสีนี้นะครับ เอ่อ เราจะทำการเปลี่ยนสีตัวละครกันครับ ว่าแล้วก็เข้าไปเปลี่ยนสีกันเลยครับ นี่นะครับ ตอนแรกเป็นสีนี้นะครับ สีน้ำตาลเนี่ยครับ นี่ครับ ให้ดูชัดๆครับ นี่ครับ สีนี้ครับ สีน้ำตาล แล้วก็มาขั้นตอนแรกครับ ก็มาที่ เอ็น พี ซี ตรงนี้ครับ นี่ครับ เอ็น พี ซี สองคนตรงนี้ครับ แล้วก็ เออ คนไหนไม่แน่ใจครับ น่าจะคนนี้ครับ ก็เปลี่ยนสีชุดครับ ก็ต้องก่อนอื่นที่จะเปลี่ยนสีชุดได้ก็ต้องมีไอเทมนี้ครับ เอาไว้เปลี่ยนสีชุดเป็นไอเทม cash ครับ ก็ผมมีอยู่แล้วครับ ก็อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ครับ รู้สึกว่าจะผิดครับ ก็คุยกับคนนี้ครับ ปึ๊บ เปลี่ยนสีชุด ปึ๊บ เปลี่ยนแล้วนะ ผมได้พอกดใช้ครับ จะได้ใบนี้มานะครับ แล้วก็กดคุยอีกทีครับ นี่ครับ เปลี่ยนสีชุดเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วเป็นสีนี้ครับ